สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับพาทุกท่านมาชมบรรยากาศ ของเมืองศรีสะเกษนะครับผมวิ่งอยู่บน ถนนเส้นสองสองหกครับกำลังจะเข้าเมืองศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้ก็ ถึงโรงพยาบาลพริ้นศรีสะเกษนะครับพอเลยโรงพยาบาลพริ้นมา ก็จะถึงห้างบิ๊กซีนะครับ เป็นห้างบิ๊กซีศรีสะเกษนั่นเองนะครับ ขวามือเป็นห้างบิ๊กซีศรีสะเกษนะครับ ถนนสองสองหกขาเข้าเมืองศรีสะเกษนะครับช่วงนี้ก็กำลังมีการทำอะไรสักอย่างนะครับดูสังเกตขวามือนะครับมี เจ้าหน้าที่มีคนงานกำลังทำเหมือนขุดเจาะถนนอะไรสักอย่างนะครับ ขาออกนะครับขาออกเมืองนะครับก็ ขับขี่รถด้วยความระมัดระวังนะครับมีการขุดเจาะถนน บริเวณด้านหน้าของสวนสาธารณะกุดหวายนะครับ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยปิดถนนเลยนะครับตรงนี้เป็นสามแยกนะครับถ้าออกจากเมืองที่จะเลี้ยวขวาไปบ้านย่าปล่องนะครับ ตรงนี้จะเลี้ยวขวาไม่ได้นะครับจะต้องไปกลับรถมานี่ครับขวามือนะครับ ปกติแยกตรงนี้จะจะเลี้ยวขวาได้นะครับเลี้ยวขวาไปบ้านย่าปล่องได้นะครับวันนี้ ก็มีการปิดเลยนะครับปิดแยกเลยนะครับเพราะว่ามีการขุดถนนนะครับทำอะไรเหมือนกับ เก็บร้อยสายไฟสายเคเบิลอะไรต่างๆนะครับเห็นบอกว่าศรีสะเกษเรา กำลังพัฒนานะครับจะนำ สายไฟลงดินประมาณนี้นะครับถ้า ไม่ถูกต้องหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับแต่ผมก็ได้ข่าวมาคร่าวๆแบบนี้นี้ครับ ขวามือนะครับขุดเจาะก็ ขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับขาออกนะครับถนนสองสองหกขาออกนี่ครับ ก็เหลือเลนเดียวนะครับออกจากสะพาน ออกจากสะพาน เขาเรียกสะพานขาวนะครับ ออกจากสะพานขาวมาเนี่ยก็ ก็จะเหลืออยู่เลนเดียวเองนะครับเดี๋ยวผมจะวิ่งตรงไปเลยก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะขับ พาทุกท่านขับตรงไปเลยนะครับเพื่อไปดู ดูอะไรครับดูศาลากลาง จังหวัดศรีสะเกษกันนะครับ นี่ก็เป็นแยกไฟแดงสะพานขาว อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับเลี้ยวขวาไปทางนี้ก็ไป โรงพยาบาลศรีสะเกษตรงไปก็ไป ศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นถนนเทพานะครับถ้าตรงไป ตรงนี้ก็จะเป็นศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ถัดจากศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษไปก็จะเป็น ศาลหลักเมืองนะครับ ศาลหลักเมืองจะอยู่ซ้ายมือนะครับนี่ครับ ศาลหลักเมืองศรีสะเกษนะครับ นี่คือถนนเทพาอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเรานะครับเช้านี้เป็นเช้าวันจันทร์นะครับวันเช้าวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับยี่สิบ ยี่สิบห้าหรือเปล่ายี่สิบห้านะครับ ถ้าไม่ผิดถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าแอดมินจำไม่ผิด ถนนเทพาอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเช้าวันนี้ครับ พาทุกท่านมาชมบรรยากาศ ของเมืองศรีสะเกษนะครับ ซึ่งจะเห็นป้ายเหลืองๆนะครับเมืองศรีสะเกษเขาเทศบาลเมืองศรีสะเกษนะครับเขาก็ จะจัดงานศาลเจ้าพ่อหลักเมืองหรือว่าศาลเจ้าพ่อ ปู่ตา ของเมืองศรีสะเกษนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับให้ทุกท่านดูเพียงเท่านี้นะครับเมืองศรีสะเกษขอบคุณครับสวัสดีครับ